ข้าวหมกไก่แต่เช้าพี่น้อง พี่อิงเฮ็ดไว้ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย คุณลูกกะกลับมาจากทำงานก็กินไปแล้ว คุณสามีก็กินไปแล้ว พี่อิงก็เลยมากินตอนเช้านี่จ้ะ เฮ็ดง่ายๆเด้อพี่น้อง ง่ายมากๆค่ะ ซื้อข้าวหมกอันเป็นซองนะคะ มาแล้วก็มาต้มไก่กับเครื่องปรุงเขานั่นล่ะ แล้วจั่งเอาน้ำที่ต้มไก่กับเครื่องปรุงแล้วก็ไก่ลงไปหุงในหม้อหุงข้าวค่ะ ง่ายมากค่ะ ง่ายมากๆเลยพี่อิงเฮ็ดแล้วก็แซ่บเข้มข้น กินกับซุปเนื้อค่ะ บ่แม่นซุปหางวัวที่จริงที่ซื้อหางวัวมาซุปนั่นล่ะ แต่ว่ามันบ่มีพี่อิงก็เลยเอาเนื้อมาต้มเป็นซุปนะคะ ใส่มะเขือเทศหอมหัวใหญ่ ต้มเปรี้ยวๆจักหน่อย แซ่บคักขนาดพี่น้องเอ้ย มาแซ่บนำกันจ้ะ นึกอยากกินกล้วยบวชชีกะโลดเกือบกากต้มกล้วยเลยค่ะ ต้มจักหน่อยนึง พอให้กล้วยอันยางมันออกจักหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อ ตอนต้มกะใส่เกลือลงไป บ่มีกล้วยน้ำว้ากะกล้วยหอมนี่ล่ะค่ะ เอาหน่วยเขียวๆ หน่วยที่มันยังบ่สีเหลือง มาจากหน่อยต้ม นี่จ้ะ กะทิก็บ่ต้องยาก กะทิกระป๋องโลด น้ำตาลทรายลงไป เกลือ ครึ่งช้อนซะ คนๆเข้ากัน ชิมเบิ่งให้รสชาติหวาน หวานมันเค็ม ได้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวรอเอากล้วยมาอันสุกแล้วเอากล้วยมาใส่ ง่ายคัก ชีวิตแม่บ้าน ยุคปัจจุบันนี้ ง่ายง่ายนี่ได้แล้วนี่พี่น้อง คนบ่ต้องรอให้อันมันแตกมันเนาะค่ะเนาะ ตั้งไฟอ่อนๆบ่ต้องรอแตกมัน เดี๋ยวรอกล้วยมาใส่จ้ะ กล้วยก็ต้มแล้วพี่น้องมาบัดนี้ มาเอากล้วยใส่ กล้วยนี้พี่อิงสิใส่แบบตัดแบบนี้เด้อจ้ะ พี่อิงสิใส่ตัดแบบกลมๆ เพราะว่ากล้วยหอมเนี่ย คันผ่านี่เห็นบ่พี่น้อง คันมันผ่ามันสิแตกเป็นเปียงๆแบบนี้เด้อ พี่อิงก็เลยตัดเป็นกลมๆจั่งซี้ค่ะ เนาะ ใส่ลงไปเลยจ้า นี่ล่ะ ต้มกล้วยบ่ต้องต้มโดนหรอกค่ะ กล้วยหอมนี่บ่ต้องต้มโดน แป๊บเดียว ได้กินแล้ว พี่อิงเฮ็ดนี่บ่เกิน บ่เกินสิบนาทีค่ะ อันกล้วยบวชชีพี่อิงนี่ นี่ได้กินแล้วเด้อพี่น้องนี่ แล้วก็บ่ต้องรอให้มันอันน้ำกะทิแตกมันค่ะ กะทิกล่องเนี่ย มันสุกอยู่แล้วล่ะ เนาะค่ะเนาะ ที่เขาเฮ็ดพาสเจอไรซ์มาแล้ว บ่ต้องเฮ็ดให้มันแตกมัน กะพี่อิงก็แค่เอาให้น้ำตาลมันละลายซื่อๆ คนให้มันเกิดความร้อน แล้วก็น้ำตาลมันละลาย แล้วก็เหยาะเกลือ เด้พี่น้องจ้า นี่เห็นบ่ หั่น น่ากินบ่ เฮ้ย มาสิกินแบบฮ้อนๆ หรือสิกินแบบใส่น้ำแข็งก็ว่าไป เอาเดี๋ยวมากินกันพี่น้อง มาบัดนี้พี่น้อง กินกล้วยบวชชีกับพี่อิง พี่อิงสิกินกล้วยบวชชีแล้วพี่อิงก็สิดื่มน้ำชาไปพร้อม พักจักหน่อยหนึ่งจักแป๊บหนึ่งหลังจากที่ทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้วนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็จังสิพาเด็กๆออกไปย่าง กิจวัตรประจำวันของพี่อิง นี่แหละจ้ะ มากินกล้วยบวชชีนำพี่อิงจ้ะ